Esse presente no seu ventre é para mim?
โบสถ์ร้างไร้คนเหลียวแล คืนชีพกลายมาเป็นคลับอินเฟอร์โน คลับดิสโก้ที่ร้อนแรงที่สุดในเมือง ในขณะที่คู่รักเตรียมโชว์ลีลาเร่าร้อนสะท้านฟลอร์ ปีศาจร้ายก็รอเล่นงานทั้งคู่ในมุมมืด เรื่องราวของ Disco Inferno ภาพยนตร์สั้นสยองขวัญจาก Netflix จะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับ ในปี 1959 ซิสเตอร์ลินก็อยู่ในตู้สารภาพบาปในโบสถ์คาทอลิกแห่งหนึ่งครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเธอนั้นกำลังสารภาพอยู่กับใคร พระเจ้าบาทหลวงหรือปีศาจ แต่เธอก็รู้สึกวิตกจริตมากขึ้นเรื่อยๆ ร้องไห้และคร่ำครวญว่าเธอเนี่ยอยากมีลูกเป็นของตัวเองมาโดยตลอดแต่ทำไม่ได้ และตอนนี้เธอก็มีลูกแล้ว ซึ่งก็ขโมยจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอฆ่าไป เธอรู้สึกผิดจึงโขกหัวตัวเองกับตู้สารภาพอย่างแรง เธอออกมานอกตู้ก็เห็นตะกร้าทารกวางเอาไว้ ต่อมาบาทหลวงก็เดินเข้ามาในห้อง และก็เห็นซิสเตอร์ลินทำอัตตวินิบาตกรรมอยู่ใกล้กับแท่นบูชาพระคริสต์ จากนั้นโบสถ์ก็ถูกทิ้งร้างอย่างเป็นปริศนา ในปี 1973 ไม่ทราบว่าเหตุผลกลใด หรืออาจจะเป็นอาถรรพ์วิญญาณเฮี้ยนของแม่ชีก็เป็นได้ครับ โบสถ์เนี่ยก็เลยถูกแปรสภาพให้เปลี่ยนเป็นไนท์คลับดิสโก้ที่มีชื่อว่า Inferno เป็นที่รวบรวมของเหล่าบรรดานักเต้นเท้าไฟต่างเพศต่างวัย รวมถึงเหล่า LGBTQIA+ ที่เข้ามาปลดปล่อยยามค่ำคืน และวันนี้ก็จะมีการแข่งขันเต้นรำซึ่งเมลและแบรนดอนแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเต็งในคืนนี้ครับ ในระหว่างที่มีการซ้อมกันนะฮะก็เกิดความผิดพลาดบางประการเข้า เมลก็เลยขอเข้าห้องน้ำเธอเนี่ยอาเจียนหนักคาชักโครกเลยครับ และเพื่อนของเธอที่เป็น LGBTQIA+ ก็เข้ามานะฮะก็รู้ทันทีว่าเธอน่ะตั้งครรภ์อ่อนๆ ซึ่งเธอก็มีความวิตกกังวลและยังไม่ต้องการที่จะบอกกับแฟนหนุ่มของเธอครับ เธอจึงขออยู่คนเดียวในห้องน้ำสักพัก แต่แล้วครับไฟมันก็ดับไปชั่วขณะ และเมื่อไฟติดขึ้นมาก็กลายเป็นว่าเธอเนี่ยยังอยู่ในสถานที่แห่งนี้ แต่บรรยากาศโดยรวมเนี่ยไม่ได้เป็นไนท์คลับนะครับ ยังคงเป็นโบสถ์ที่ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษที่ 1950 ครับ เมลนะฮะค่อยๆเดินออกมาจากห้องน้ำเดินไปตามห้องต่างๆ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ดิสโก้คลับที่เธอคุ้นเคยอีกต่อไปแล้ว จากนั้นนะฮะเธอก็ได้เห็นวิญญาณของหญิงชราเนี่ยคุกคามเธอ ตามหลอกหลอนเธอ และแม้ว่าเธอเนี่ยจะหนีเข้าไปอยู่ในตู้สารภาพ วิญญาณหญิงชราก็ยังหลอกหลอนเธอ เธอหนีออกมา มันก็กระโจนใส่เธอครับ มันจะกินลูกของเธอในท้อง แล้วก็บอกว่าเธอนั่นแหละ ถึงแม้ว่าเวลาจะเปลี่ยนไป แต่วิญญาณร้ายเนี่ยยังจำเธอได้ มันเป็นคนที่นำเธอมาตั้งแต่ยังเป็นทารกครับ ปีศาจร้ายมองเมลด้วยดวงตาสีดำมันครับดวงตาของมันนะฮะมีสัญลักษณ์ของไม้กางเขนกลับหัวทั้งสองข้างเจ้าปีศาจร้ายมันจะเอาลูกของเธอไป เมลร้องเสียงดังลั่นแล้วก็แฟนหนุ่มก็รีบมาช่วยเธอได้ทันและดูเหมือนว่าเมลเนี่ยจะปลอดภัยจากปีศาจร้ายแล้วนะครับแต่ก็หารู้ไม่ว่าเธอนั้นเนี่ยถูกปีศาจเข้าครอบงำอย่างเต็มที่แล้วดวงตาของเมลเปลี่ยนเป็นสีดำมันครับซึ่งมันซ่อนแผนการบางอย่างเอาไว้ภายใต้ดิสโก้อินเฟอร์โนแห่งนี้ครับ ก็นับว่าเป็นภาพยนตร์สั้นสยองขวัญที่เล่นเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจได้อย่างน่าสนใจเลยนะครับโดยเฉพาะการใช้แสงไฟที่มันเปลี่ยนไปตลอดเวลานั้นมันทำให้รู้สึกไม่มั่นคงไม่น่าไว้วางใจอยู่ตลอดเวลาครับ อย่างไรก็ตามนะฮะด้วยความที่เป็นภาพยนตร์สั้นมีความยาวเพียงแค่18นาทีเท่านั้นมันเลยทำให้บรรยากาศโดยรวมเนี่ยรู้สึกว่าเรากำลังดูหนังตัวอย่างภาพยนตร์สยองขวัญที่มันมีสีสันฉูดฉาดการที่ตัวละครเมลเนี่ยเดินผ่านห้องต่างๆและสีเนี่ยเปลี่ยนไปตามนั้นนะฮะมันก็เลยทำให้รู้สึกเกิดความหวาดระแวงว่าปีศาจเนี่ยมันจะโผล่เข้ามาตอนไหนได้ดีเลยครับนอกจากนี้หนังยังมีสัญญะที่สำคัญที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลงของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จากยุค 50 ให้กลายมาเป็นแหล่งบันเทิงเริงรมย์ในยุค 70 เป็นจากโบสถ์อันเปรียบเสมือนกับเป็นที่อยู่ของพระเจ้ากลายมาเป็นดิสโก้คลับอันเป็นที่อโคจรของผู้คนมาปลดปล่อยความทุกข์นะฮะและถึงแม้ว่าวิธีการเนี่ยมันจะต่างกันแต่สุดท้ายแล้วปลายทางมันก็เหมือนกันครับมันก็คือการทำให้ตัวเองนั้นมีความสุขสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้นั่นเองนะครับ การที่หนังได้เลือกให้โบสถ์ได้กลายมาเป็นคลับดิสโก้ในช่วงปี 70 นะฮะแล้วก็ใส่สีสันที่มันฉูดฉาดและก็เปิดเพลงตามสไตล์ของยุคเข้าไปที่สำคัญก็คือเขาตั้งใจใส่ตัวละคร LGBTQIA+ เข้ามาเที่ยวและเต้นรำในคลับแห่งนี้นะฮะที่เต้นอย่างสุดเหวี่ยงหลายคนหลายคู่เลยนะครับโดยเฉพาะในช่วง end credit เนี่ยก็ใส่ภาพการเต้นรำอย่างเย้ายวนยาวนานเข้าไปด้วยในส่วนนี้นะฮะผมก็เข้าใจว่าทางทีมสร้างเลือกปีที่เหมาะสมก็เพราะว่าในช่วงยุค 70 เนี่ยนะฮะเป็นช่วงที่กระแสการต่อต้านรวมถึงการเรียกร้องสิทธิของกลุ่ม LGBTQIA+ เนี่ยได้รับความสนใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกานะครับจึงไม่แน่ใจนะฮะว่าทางผู้กำกับและคนเขียนบทนั้นต้องการจะแสดงถึงความเป็นอนุรักษ์นิยมหรือกลุ่มหัวก้าวหน้ากันแน่นะฮะในจุดนี้ก็ต้องให้คนดูไปตีความเอาเองครับหนังได้กระตุ้นความคิดเกี่ยวกับความศรัทธาและความบาปและความวิตกกังวลของผู้เป็นแม่นะฮะแสดงถึงเส้นบางๆเป็นเส้นแบ่งระหว่างการชี้นำและความไม่ชัดเจนของความคิดของผู้คนที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยซึ่งอาจจะเป็นการตีความได้ว่าความสุขที่พระเจ้ามอบให้นั้นมันมาช้าเกินไปครับแต่ความสุขของการใช้ชีวิตในปัจจุบันตามสถานเริงรมย์นั้นนะฮะมันได้ผลอย่างรวดเร็วกว่าเยอะเลยจึงไม่แปลกใจเลยนะครับที่คนรุ่นหลังเนี่ยให้นิยามคำว่าพระเจ้านั้นต่างกันครับ ปัญหาหลักของหนังนะฮะก็คือแม้ว่าจะมีความหวาดระแวงแต่หนังมันไม่น่ากลัวเท่าที่ควรจะเป็นครับมันมีเพียงแค่ช็อตเด็ดตรงที่ผีหรือปีศาจแม่ชีเนี่ยกระโจนใส่ตัวละครหลักเท่านั้นนอกจากนั้นมันก็แทบไม่น่ากลัวนะครับแต่เป็นความตกใจซะมากกว่านอกนั้นแทบไม่มีอะไรเลยนะครับความเป็นมาของผีหรือปีศาจแม่ชีนั้นก็ไม่ชัดเจนแต่ก็อาจจะหมายความได้ว่าแม่ชีคงจะถูกปีศาจเข้าครอบงำหรือปีศาจบงการให้ลักพาตัวเด็กก็ได้นะครับ และปีศาจตนนั้นนะฮะก็น่าจะตีความได้ว่าเป็นอบิซูปีศาจแห่งการแท้งบุตรตามคติความเชื่อของชาวยิวและที่อยู่ในเรื่องราวของพระคัมภีร์เก่าก็เป็นได้ครับ Disco Inferno แม้จะเป็นเพียงหนังสั้นนะฮะแต่บริบทของหนังนั้นก็สามารถนำมาขยายความให้กลายเป็นหนังขนาดยาวได้นะครับหัวใจสำคัญที่สุดก็คือการนำเสนอในเชิงสัญลักษณ์และความขัดแย้งกันระหว่างความดีความเลวบุญหรือบาปที่ถือว่าทำได้ดีครับหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยการเปลี่ยนแปลงของความเชื่อนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอาจจะตีความยากไปซะหน่อยและอาจจะตีความพลาดจนความหมายที่ผู้กำกับต้องการเสนอนั้นผิดเพี้ยนไปเลยก็ว่าได้นะครับยังไงนะฮะก็ต้องควรไปลองชมแล้วก็ลองตีความหมายของเรื่องนี้ดูเอาเองนะครับถูกผิดช่างหัวมันครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Disco Inferno เอาไว้ที่ 6 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ